อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
เป็นตัวแม่นะคะเด้ออย่าคิดว่าเป็นตัวผู้เด้อเป็นตัวแม่
ตัวแม่อ๋อ
ตัวผู้คือสีดำชัดเจนค่ะตัวแม่ อันนี้คือตัวแม่ ตัวนี้ที่พิเศษก็เขาเนี่ยเรามีหกขาเนาะค่ะเนาะ
มีหกขาเอ้
<laughs> ค่ะ เราจะมีหกขาค่ะที่ตีเป็นเลขอย่างก็แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ โหอยู่นะตัวใหญ่ครับ
นะคะ
โอ
ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วค่ะโลละหกสิบบาทค่ะ
้ ปลาดุกเนาะ
ค่ะบิ๊กอุยค่ะนี่บิ๊กอุยเอาอันนี้ให้เบิ้งเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่า น้ำเต้ายักษ์อุ้ยข่อยมีทีหน่อยข่อยบ่มีไฮมีหน้าคือเพิ่นพี่น้องอย่าไปคิดหนูก็บ่มีไฮมีหน้าแต่หนูเลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
แค่เขามีพื้นที่ค่ะบ่จำเป็นต้องมากความขยันเขามีเนาะค่ะเนาะมันก็สามารถมีสิ่งนี้ขึ้นได้ พื้นที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วค่ะเนาะอ่าดิฉันชื่ออ่านางสาวประภาพรจากสุขเนินจากส่วนนี้นะคะ อ่าเริ่มเฮ็ดตั้งแต่อ่าหนูเนาะค่ะเนาะออกจากสาวโรงงานมา ไปเป็นลูกจ้างเขาหลายปีค่ะก็เลยคิดว่าอยากกลับมาเฮ็ดอีหยังอยู่บ้านเฮา โดยใช้หลักแนวอ่าคิดของพ่อหลวงล้อเก่าของเฮานะคะเนาะว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนี่เฮาก็สามารถอยู่ได้ค่ะบ่มีหนี้มีสินหรือว่ามีหนี้มีสิน แค่เฮามีพื้นที่ค่ะบ่จำเป็นต้องมากความขยันเฮามีเนาะค่ะเนาะมันก็สามารถมีสิ่งนี้ขึ้นได้ พื้นที่ตรงนี้เนาะจ้ะมันมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานค่ะแค่หนึ่งงานเท่านั้นเลยค่ะ สำหรับหนูแล้วหนูก็ปลูกพริกปลูกผักสวนครัวเฮาแล้วก็มีไม้ยืนต้นแน่มีบักม่วงก็มีพืชผักสวนครัวเฮาแล้วก็เฮ็ด เลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกบค่ะ กบนี่ตอนแรกก็ไปซื้อลูกเขามาค่ะแล้วต่อมาหนูก็เลยเริ่มเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เองค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อของพ่อพันธุ์นะคะค่ะเขาสิแยกเลี้ยงไว้ต่างหากค่ะโอ้ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียเขาดูยังไงครับเนี่ย
ตัวผู้ตัวเมียดูดูที่ที่ค้างค่ะใต้ข้างค่ะ
ครับ
ตัวนี้ที่พิเศษก็เขาเนี่ยเรามีหกขาเนาะค่ะเนาะ
มีหกขาเอ้
<laughs> ค่ะเราจะมีหกขาค่ะ
โอ
ที่ตีเป็นเลขอย่างก็แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะจ้ะเนาะ
้ หกขาโอ้
ค่ะกบหกขาค่ะ
โอ้อันนี้มีสองขาเนาะ
ค่ะอันนี้เป็นสองขาคู่ค่ะ
ครับ
โอเค
ตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับเนี่ย
ดูด้านข้างค่ะดูด้านข้างค่ะ
ด้านข้างอ่า
เดี๋ยวจะชัดเจนอ่ะ นี่เลย นี่ค่ะตัวผู้นี่ค่ะ
ตัวผู้
ข้างเล่าสีดำเนาะดำสองข้างค่ะอันนี้ตัวผู้จ้ะ
ดำ ตัวผู้ข้างจะดำสองข้าง
ค่ะตรงนี้นะคะใต้ข้างเล่าเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ดูง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ
อืม อายุกี่เดือนพร้อมผสมพันธุ์ครับ
แปดเดือนขึ้นไปค่ะพร้อมผสมพันธุ์จ้ะ
แปดเดือนก็คือว่าในสวนนี่ก็จะเพาะกบขายน้ำ
เพาะกบขายค่ะ
ในช่วงฤดูไหนครับ
อ่ากบนี่สิเริ่มเฮ็ดได้ตั้งแต่หลังปีใหม่
ของปีใหม่
ถ้านับชุดแรกคือหลังปีใหม่เลยค่ะก็สิได้หนึ่งชุดเราเขาก็เว้นให้ท้องเขาว่างอีกสี่เดือนแล้วก็สามารถที่แบบว่า ผสมพันธุ์ต่อได้อีกค่ะ
ครับ
โดยที่แบบว่า ผสมแบบทำฝนเทียมก็ได้ค่ะหรือว่าสิเอาแบบธรรมชาติก็ได้
อืม ครับ
ค่ะเบิ่งความพร้อมของแม่พันธุ์นะคะเนาะค่ะสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนค่ะก็ ขายทั้งฮวกค่ะเนาะ
ฮวก
ขายฮวกขายลูกกบ
อืม ครับ
ขายกบเนื้อที่ว่าเป็นนุ่มเป็นมาเขาก็ขายค่ะ
อืม
พ่อแม่พันธุ์เขาก็ขายค่ะ
หลักๆก็จะมีกบแล้วก็สวนผักนะครับเนาะ
สวนผักผสมผสานเนาะค่ะเนาะเป็นสวนผักผสมผสานค่ะเขาสิปลูกหมุนเวียนกันค่ะเพราะว่าสิเป็นบักเขือพริกบักแตงกวาหรือว่าบักทั่วฝักยาวค่ะเราจะปลูกหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ เป็นยังไงลองเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังแหน่ใช้ชีวิตแบบนี้ เป็นไงมีความสุขบ่ครับ
มีความสุขค่ะก็คือตื่นขึ้นมาเขาก็สิ่งแรกเลยคืออ่าอากาศที่บริสุทธิ์ก็คือบ้านเฮาค่ะสิ่งที่สองคือตื่นขึ้นมาเฮาก็เห็นน่ะครอบครัวเฮาแล้วเนาะกับแม่กับพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวเฮาแล้วก็สิ่งที่สามที่สามก็คือว่าเนี่ยค่ะเฮาปลูกผักกินเองเราเฮาสิปลอดภัยค่ะปลอดภัยเพราะเฮาฮู้ว่าเฮาใส่อีหยังลงไปการปลูกผักเนาะค่ะเนาะโดยอยู่โดยตัวหนูเนี่ยหนูสิใส่อ่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักบ้านเฮาเองค่ะแล้วก็น้ำหมักชีวภาพหมักเองค่ะนะคะในการบำรุงดูแลรักษา
อืม ครับผม เดี๋ยวพาไปดูกบตัวเมียนะครับ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกบตัวเนี้ยนะกบตัวเมียสิแยกไว้จ้ากบตัวเมีย
แยกที่แยกไว้นี่เพราะหยังครับ
เพราะว่าถ้าสิให้อยู่น้ำกันค่ะตัวผู้เขาสิมากอดตัวเมียตลอดเวลา
อ๋อ
เฮ็ดให้ตัวเมียเขาค่ะมีได้รับบาดเจ็บจากการถูกเล็บของตัวผู้มันกอดบ่อยๆก็บ่ดีค่ะ
ครับ ก็เหมือนกับพอผสมนี่ไหน
ค่ะค่ะค่ะเหมือนเขาอยากผสมอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าตัวเมียเขาบ่บ่ไหวค่ะอยากค่ะน่ารักทุกตัวสมบูรณ์
อ๋อ อ้าว ขอดูตัวชัดๆหน่อย
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวจัดให้อ่ะนี่นะคะ
ตัวเมีย
ค่ะตัวเมียเพราะไอ้ตรงข้างเล่าสีขาวค่ะบ่คือตัวผู้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตอนตัวผู้ที่ให้ดูเมื่อกี้นี่คือเล่าจะดำเนาะอันนี้มันสีขาว
ครับ อายุจักเดือนครับนี่
ตัวนี้อ่าอ่าสิบเอ็ดเดือนค่ะเกือบปีแล้วล่ะค่ะ
กับปี
ค่ะเพราะว่าให้ผลผลิตมานั่นละ
ก็คือในการเพาะกบนี่ครับเราต้องใส่พ่อแม่พันธุ์ตั้งแต่จักปีใส่ไปหอจักปีครับ
อ่าสำหรับยูบอของหนูแล้วหนูให้เขาอยู่แค่สองปีค่ะแล้วหนูก็สิเปลี่ยนค่ะแล้วก็เลี้ยงรุ่นใหม่ขึ้นมาเลยเพราะว่าน้ำเสือเขาสิได้แข็งแรงค่ะ
ครับ ก็จะเพาะลูกกบขาย
ค่ะ
ในช่วงฤดูเพาะนะครับเนาะ
ฤดูเพาะแล้วก็นอกฤดูก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะ
อืม ครับ ถ้าเกิดมีคนสนใจครับผมติดต่อทางไหนได้บ้าง
อ่าติดต่อทางเพจเนาะค่ะเนาะเพจสวนประภาพรเนาะค่ะเนาะนี่หนึ่งหนึ่งสองทางแล้วก็ทาง Facebook Facebook อะประภาพรจอกสูงเนินค่ะนะคะหรือว่าสิโทรมาสอบถามต้องการความรู้เพิ่มเติมการเพาะกบหรืออีกอย่างนี่ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของหนูเองเนาะค่ะเนาะศูนย์หกสอง ห้าสองศูนย์ สองศูนย์สามห้าค่ะ
ครับผม พิกัดนี่ตั้งอยู่ไสครับ
พิกัดนี้ของเขาอยู่อ่าบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่สิบตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณเพาะลูกกบนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็น บ่อปูนหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ เป็นเป็นบ่อในการเพาะบ่ออ่าอนุบาลกบน้ำค่ะ
อืม
ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับผม อืม ตอนนี้ก็หมดฤดูการเพาะนะครับเนาะเอื้อยเนาะ
หมดฤดูการเพาะช่วงเขาพักท้องค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงพักท้อง
ก็คือลองอธิบายนะครับว่าเป็นหยังถึงบ่ได้เพาะช่วงนี้เพราะอะไรครับ
เป็นหยังบ่ได้เพาะช่วงนี้ เพราะว่าอ่ากบสิเข้าฤดูการจำศีลค่ะ
อืม
เขาเขาสิบ่มีบ่มีการแบบว่า เขาสิเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวที่สิจำศีลของเขาแล้วเนาะค่ะเนาะการกการกินของเขาก็สิลดลงค่ะ ช่วงช่วงจำศีลอ่ะ เขาก็สิลดลงในการอยากการกินอาหารก็สิประหยัด
ครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อประมาณหลังปีใหม่ก็สิผสมพันธุ์อีกเทื่อหนึ่งค่ะ อาหารที่ใส่ให้กินนี่เป็นอาหารสำเร็จค่ะ อาหารเม็ดเลย
อาหารเม็ดเลยเนาะ
ค่ะ เพราะว่าโปรตีนมันสูง แต่เวลาเขาช่วงที่มันออกลูกใหม่ๆ
อืม
ช่วงที่แม่กบออกลูกใหม่ๆนี่ คือยังบ่ให้หยังกินค่ะ เพราะว่าลูกออดเนี่ยค่ะ มันสิกินกินอ่าอาหารที่มีอยู่ในไข่ของเขาอยู่ประมาณเจ็ดมื้อประมาณเขาได้อายุได้เจ็ดมื้อนี่เขาก็มันสิมีอาหารอ่อนๆค่ะ เป็นอาหารเม็ดสำหรับลูกออสเลย อันนั้นสำหรับการเติบโตที่ไวมากค่ะแต่ถ้าใช่อาหารตามท้องถิ่นบ้านเฮาก็สิมีห้ำหรือว่าไข่แดงที่ต้มสุกนะคะเนาะเอาให้มัน
อืม ครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะแต่สำหรับหนูแล้ว
ครับ
เพื่อให้มันทันกับลูกค้าที่มีออเดอร์มาเยอะมาก ก็ต้องใส่หัวอาหารให้ให้เขากิน
อืม ครับ
ของลูกออสค่ะ โปรตีนเขาจะสูงแล้วก็โตไวค่ะ
อืม เปลี่ยนถ่ายน้ำจั่งใดครับนี่เนี่ยอาหารให้ยังไงครับ
อ่า การทำความสะอาดบ่อเนาะค่ะเนาะกรณีบ่อซีเมนต์ของหนูนี่ซี่อ่าล้างบ่อค่ะล้างบ่อทุกเช้าเลยค่ะ
ครับ
ทุกเช้าซึ่งใส่น้ำบ่หลายค่ะ พี่น้องใส่แค่นี้แหละค่ะเพราะถ่วมถ่วมอันขาเขาแค่นี้แล้วก็พอแล้วค่ะพอให้หัวอาหารมันลอยได้ก็โอเคแล้วค่ะบ่ได้เสียน้ำมากมายอหย่างเลยเด้อจ้าเด้อให้อาหารก็เช้าแลงค่ะแล้วแต่เฮาสิให้เพิ่นให้กินไป
ครับผม อืม
อันนี้ก็คือเป็นกบที่พร้อมขาย เลี้ยงอยู่ประมาณสองเดือนค่ะสองเดือนนี่คือสองถึงสามเดือนขึ้นไปคือขายได้เลยค่ะสำหรับยูนี่ก็สิอยู่ประมาณที่อ่าสามตัวโลสี่ตัวโลค่ะ ขนาดนี้เนาะ
ก็คืออย่างงี้มันต้องแยกผู้แยกแม่บ่ครับ
บ่ค่ะ ถ้ากบที่เขาอ่าต้องการที่สิทำการขายเลยบ่ต้องแยกเราบ่ต้องแยกค่ะ คือขายผสมกันไปเลยค่ะ
อืม
แต่ถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดเอาเขาอะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์จังซี้เฮาต้องแยกเขาแยกเขาไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเจอปัญหาหยังบ่ครับ มีโรคมีหยังบ่
อ่าสำหรับตั้งแต่เห็นมาเนาะฟาร์มสำหรับฟาร์มของหนูนี่ยังไม่ได้เจอปัญหาเคยเคยแต่ว่าไปเจอของคนอื่นที่เขาเป็นโรคอ่ากบเป็นโรคระบาดคือโรคอ่าขาแดงตีนแดง ก็คือท้องของเขาค่ะท้องของเขาสิเป็นตุ่มใสๆจากตุ่มใสนั่นเรามันก็สิเกิดอาการแตกเป็นหนองเขานี่แหละค่ะ แล้วก็ตีนเขาสิเปื่อย อ่าสิแนะนำพี่น้องสำหรับคนที่ว่าเขาสิไปซื้อลูกกบมาเลี้ยงเนาะเดี๋ยวหนูสิบอกเทคนิคว่าเวลาเจ้าไปซื้อกบฟาร์มเขาให้เจ้าจับลูกกบขึ้นมาค่ะเราหงายท้องเขาเบิ่ง ว่าเขาสมบูรณ์ดีบ่ถ้าเขามีตุ่มใสๆในท้องหรือว่าบริเวณผิวหนังอะค่ะคือพี่น้องนี่ อย่าเอานะค่ะคือว่าตายยกครัวเลยค่ะถ้าเขาสิเว้าภาษาบ้านๆก็คือตายห่าเลยค่ะคือมีหมื่นตายเป็นหมื่นโตค่ะเพราะว่าเคยเห็นหมู่เขาประสบปัญหามาแล้ว
โอ้ ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าไปเอาลูกกบมาเราบ่ได้เบิ่งเขาเรียกว่ามันติดเชื้อมันเป็นเชื้อที่ติดอยู่ในกระแสเลือดเลยค่ะรักษาบ่หาย
อืม
ค่ะก็สิตายตายตายติดติดกันไปเลยค่ะ
ครับ
ถ้าของภัยที่เกิดกรณีนี้การแก้ปัญหาก็คือ อ่าพักบ่อค่ะพักบ่อแล้วก็โรยปูนขาวทิ้งไว้ค่ะโรยปูนขาวทิ้งไว้ประมาณจะเป็นเดือนเลยค่ะ
ครับ
เป็นเดือนเราก็ล้างปูนขาวออกที่เฮาโรยเนาะแล้วก็ แช่น้ำด้วยต้นกล้วยค่ะตัดต้นกล้วยดิบเขาค่ะมาแช่ไว้อีกตัดแช่ไว้จนกว่าเฮาสิเห็นลูกยุงอะค่ะมันเกิดขึ้นในบ่อเฮา
อืม
ก็แสดงว่าโอเคบ่อเฮาจืดแล้วนะก็ทำการเริ่มต้นการเลี้ยงใหม่ได้เลยค่ะ
ครับผมจากประสบการณ์โดยตรงเนาะ
ค่ะคือ เรียนเรียนรู้แบบเรียนผิดเรียนถูกมาเป็นปีค่ะซัวซีมายืนจุดนี้ได้ซัวซีได้เห็นเงินหมื่นเงินแสนน้ำเพลิน
ครับ
<laughs> ก็ต้องสู้กันมาตลอดค่ะแค่ว่าเฮาอย่าท้อค่ะพี่น้อง
ที่ผ่านมาก็เฮ็ดกันได้หลายบ่ครับเป็นไงครับ
ก็ถ้าถามว่าได้บ่ก็ได้ค่ะบ้านที่เห็นนี่ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการขายของเฮาการที่ว่าเฮากลับมาอยู่บ้านเฮาเฮามาขายกบขาย ของในในสวนของเฮาที่เฮามีอยู่เฮาก็พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่
ครับ
เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านแหน่ว่าอหย่างเสียค่ะอยู่ได้จน หนูเนี่ยบ่คิดว่าหนูสิไปหาเฮ็ดงานทั้งทั้งอื่นอีกเลย
อืม พื้นที่ก็บ่เยอะนะครับเนาะ
บ่เยอะหรอกค่ะแค่ งานเดียวค่ะงานนึง
แต่สามารถเฮ็ดได้หลายอย่าง
ค่ะสามารถเฮ็ดได้หลายอย่างเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ครับ
อันนี้เป็นปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุยค่ะพันธุ์บิ๊กอุย
อ๋อบิ๊กอุยเหลืองเนี่ยเนาะ
ค่ะเหลืองค่ะบิ๊กอุยเหลือง
ครับ โอ้เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูไกลๆกัน
เออเอามาใกล้ๆค่ะ
โอ้โหอย่างนั้นตัวใหญ่ครับ
นะคะ
โอ
ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วค่ะโลละหกสิบบาทค่ะ
้ ปลาดุกเนาะ
ค่ะบิ๊กอุยค่ะนี่บิ๊กอุยค่ะ
ประมาณสองนิ้วนะครับเนาะลำตัวอืม
ค่ะ บางคนก็มักตัวน้อยบางคนก็มักตัวใหญ่ลูกค้าตามใจลูกค้าค่ะ
ครับ อืม
มักแบบใดขายให้แบบนั้น
โอ้เลี้ยงไม่ยากนะครับเนาะ
ยังไม่ยากค่ะยังไม่ยาก
อืม เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเนาะ
ค่ะ
ขาย
มีความขยันก็ผ่านทุกทุกอุปสรรคค่ะอย่าไปอย่าไปกังวลกับกับว่าอุ้ยข่อยมีทีหน่อยข่อยบ่มีไฮ่มีนาคือเพิ่นพี่น้องอย่าไปคิดหนูก็บ่มีไฮ่มีนาแต่หนูเลี้ยงครอบครัวได้
ครับ ครับ อืม
เขาพอสิเฮ็ดบ่ซีเมนต์เขาก็เฮ็ดค่ะเอาความสะดวกของเฮาเลยบ่ยากเนาะค่ะเนาะ
พื้นที่บ่หลายเนาะ
ค่ะบ่หลายค่ะเนื้อที่แค่หนึ่งไร่เอ้ยหนึ่งงานค่ะขอโทษหนึ่งหนึ่งงานเท่านั้นเองค่ะ
เนี่ย ครับ
ที่หนูเฮ็ดมา
อืม
มาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
อืม อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ ดูได้บ่
ดูได้ค่ะ
เราต้องดูเขาได้ตั้งแต่จักเดือนครับ
ดูได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนเลยค่ะ
หนึ่งเดือนเนาะ
ค่ะมันจะมีความดำแบบนี้อันนี้เป็นเป็นตัวแม่นะคะเด้ออย่าคิดว่าเป็นตัวผู้เด้อเป็นตัวแม่ตัวผู้คือสีดำชัดเจนค่ะตัวแม่อันนี้คือตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่อ๋อ ข้างเนาะ
ค่ะดูสังเกตข้างอย่างเดียว
อืม อืม
ค่ะ
ครับหมูตัวใหญ่จัง
อันนี้เป็นพริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูเนาะค่ะเนาะ
อีกิหนู
ค่ะอันนี้คือว่าเขาเก็บทรงไปแล้วอันนี้ก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้ถามถึงอ่ารายได้ในครัวเรือนเฮาก็สามารถดูแลครอบครัวได้ค่ะรายได้ต่อเดือนก็อยู่ประมาณที่ประมาณขั้นต่ำก็อ่าหนึ่งหมื่นค่ะอันนี้ขั้นต่ำเนาะค่ะเนาะเว้าถึงขั้นต่ำให้กันฟังหลังจากหักต้นทุนแล้วบ่ว่าสิเป็นการซื้อหัวอาหารปลาอาหารกบนะคะเนาะ
อืม ครับ
อันนี้เขาใส่แบบเกษตรอินทรีย์ค่ะโดยที่หนูมักน้ำหมักเองน้ำหมักบำรุงพืชดอกหมากผลคือทำเองหมดเลยค่ะเนื่องด้วยว่าในเจ้าตัวหนูเนี่ยได้รับโอกาสเนาะค่ะเนาะได้รับโอกาสเขาอบรมเรียนรู้ ของอันเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เลยได้เอามาประยุกต์ใช้ในสวนของเราเอง
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ
มีตัวอย่างเนาะเอ่ยเนาะ
ค่ะมีทุกอย่างค่ะอยากอยากกินอย่างก็คืองานเขาสวนเท่าไหร่กิโลค่ะบักฮงบักหนังเขาก็มีค่ะ ทุกอย่างค่ะ
อันนี้เป็นมะกอบักฮุง
มะละกออ่าภาษากลางเราเรียกมะละกออีสานมันเท่ากับบักฮุงนี่แหละค่ะ
ครับผม
กรอบค่ะกรอบมีหลายสายพันธุ์ค่ะแต่ว่ากรอบทุกต้น
ขอบทุกต้นเนาะ
จ้ากรอบทุกต้นค่ะ
พริกกะมี
ค่ะมีค่ะ
มะเขือ
มะเขือกะมี มีสะเดามันทวาย
ครับ
อ่าอันนี้ก็ผักหวานป่าก็มีค่ะ
อันนี้ผักหวานป่าเนาะ
จ้านี่ผักหวานป่ายอดเหลืองค่ะพันยอดเหลือง
โอ้ อืม
ผักหวานป่าค่ะได้กินทุกปีค่ะได้ขายพร้อมค่ะ
ครับ ได้ขายพร้อม
ค่ะเป็นเงินเป็นทองหมดละค่ะขั้นเท่าที่ขายเหลือกินก็ขายค่ะเหลือกินก็ขายแล้วก็แบ่งปัน
อื
ให้เพื่อนบ้านให้พี่น้องเราได้หมดจ้ะคนคนภาคกลางสิเรียกว่าใบยี่ลาเนาะค่ะเนาะ
ม ครับ ครับ
อีสานบางคนมันก็เอิ่นอ่าผักอัน ไอ้อย่างก็กะเพราควายว่าซั่นเพิ่น <laughs> ใบกะเพราควายเพิ่นก็เอิ้นค่ะแล้วแต่แล้วแต่ว่า
กะเพราควาย <laughs> อ่า
สิเอิ้นอหย่างเนาะแต่แล้วแต่ภาคอีสานภาคภาคภาษาบ่ว่าอีสานหรอกค่ะแล้วแต่ภาคภาษาแล้วแต่คนสิเรียกค่ะ
ครับ อืม ครับ
คนสิเอิ้นเอานี่ก็ผักแพรวค่ะ
อืม
นี่ก็สิเป็นกล้วย กล้วยไข่ก็มีค่ะอันนี้ที่เป็นกล้วยไข่
ครับเก็บผลผลิตไปหลายแล้วบ่นี่
อันนี้ได้หลายแล้วค่ะได้เงินหลายละ
โอ้
อันนี้ก็ อันใดที่เขาขายออกไปเขาก็สิตัดตัดต้นทิ่ม
ครับผมอืม
ส่วนต้นมันก็เอาไว้เฮ็ดเป็นปุ๋ย
ครับ
หมักรสจืดค่ะปุ๋ยเป็นน้ำปุ๋ย นี่ก็เป็นอันนี้เป็นอ้อยเขาเอิ้นว่าอ้อยคั่นค่ะ
อ้อยขั้น
ค่ะบางคนก็เอิ้นอ้อยหนีบเนาะหนีบเอาแต่น้ำมันขายค่ะ
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็อ้อยคั่นถ้าขายนี่ก็สิขายอยู่ที่ท่อนละห้าบาทค่ะ
อืม
ท่อนละห้าบาท
ก่อนหน้านี้จะมีทัวร์มีหยังเนาะ
ค่ะเอาแต่ก่อนนี่ทั่วหลายค่ะเสียดายว่าอัน
โอ้
อันมาซาโพดบ่าวอีสานมาซา <laughs> ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวสิอันได้เห็นความสมบูรณ์ที่มากมายกว่านี้อีกค่ะ
ครับ มันเป็นพืชอายุสั้น
ค่ะไม่คืออันนี้ก็บักเขือเครือค่ะจะขายเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
ขายได้ค่ะ
ครับ
เป็นเงินเบิดละค่ะน้ำมันเป็นเงินเป็นทองบักพริก
อืม
บัก เนี่ยค่ะบักกอบักฮงเข้านี่แหละค่ะ
โอ้
ค่ะ
ข้างบนนี่จะปลูก บักฮุงนะครับเนาะ
ค่ะ
ข้างล่างปลูกพริก
ค่ะ
โอ
อาศัยกันได้ค่ะเป็นอาศัยกันได้แล้วก็ใส่วิธีการห่มดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโดยการเอาฟางมาห่มแล้วก็โรยด้วยปุ๋ยปุ๋ยคอกเข้ารอบบริเวณต้นค่ะ
้ อาศัยกันได้ ครับ อืมครับผม
เวลาเขาลดก็ลดให้มันชุ่มๆมันสิประหยัดน้ำในโตคือเขาไม่ต้องลดลดทุกมือค่ะไม่ต้องหดน้ำทุกมือค่ะ
เนาะ อื
ค่ะเป็นการดูแลรักษา
มครับ
อ่า ความชุ่มชื้นของน้ำที่สูง อันนี้ก็จะเป็นตะไคร่ค่ะตะไคร่ก็โลละสามสิบบาทเนาะ
ตะไคร้ ใบยานางอ้าว
ใช่ใบยะนางโลละสามสิบบาท
ครับ อันนี้คือลูกหยังเอ่ยครับนี่
อันนี้ เอาเอาอันนี้ให้เบิ่งเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่า น้ำเต้ายักษ์ค่ะ
น้ำเต้ายักษ์โอ
ค่ะหน่วยนี่นี่เป็นหน่วยที่ว่าเอาไว้
้
เอาไว้เฮ็ดแนวค่ะอีสานเขาเอาไว้เฮ็ดแนว
ครับ
ภาษากลางเพิ่นว่าเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ
ครับ ไปได้มาจังไดครับนี่ปลูกปลูกจังไดแน่
เอ่อเดิมที่แล้วไปบ้านเพื่อนอยู่อำเภอศรีนครเนาะค่ะเนาะอยู่สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเพื่อน้ให้มาขยายพันธุ์ตัว
ศรีนคร สุโขทัยโอ ครับ
ก็คือเขาต้องต้องเฮ็ดข้างนะคะ เฮ็ดข้างให้เราอยู่
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าหน่วยเราใหญ่ ข้างบางอันก็หักค่ะ
ครับ
ไม่หักก็มี
ลูกหนึ่งหลายกิโลเลยเนาะ
โอ้หลายค่ะหลายหลายกิโลค่ะ
โอ้
ก็คือรุ่นนี้ก็กินได้แล้วล่ะค่ะเนี่ย
ครับ
เขาหยิกเบิ้งค่ะหน่วยใหญ่สำไหนถ้าหยิกเขาก็ก็ถือว่าอ่อนนะคะเด้อมันเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ
อืม อ่าครับ บางคนอาจจะบ่ฮู้ครับไปประกอบอาหารหยังไดแน่ครับ
อ๋อเมนูของเรานี่เฮ็ดกินได้หลายอย่างนะคะน้องเพราะว่าสิต้มหนึ่งกินกับแจ่วเฮาหรือว่าสิเป็นแกงไก่ต้มจืดได้หมดเลยค่ะแกงส้ม
ครับ
ค่ะแกงส้มก็แซ่บค่ะ
บักน้ำเต้าเนาะ
ค่ะน้ำเต้ายักษ์ค่ะเขาเอิ้นน้ำเต้ายักษ์ค่ะ
อืม เดี๋ยวอุ้มโชว์มา
<laughs> สะอ่อนเนาะ
น้ำเต้ายัง โอ้
โอ้หนักค่ะ
หนัก โอ้ครับ ในการปลูกนี่ครับมันต้องใช้เวลานานบ่เอื้อย
อ่าระยะการปลูกเนาะค่ะเนาะประมาณสี่สิบห้าวันค่ะ
สี่สิบห้าวัน
ค่ะสี่สิบห้าวันก็สามารถมีผลผลิตได้เลยค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ คือมันออกลูกตลอดค่ะ ออกตลอดเดาอันนี้ก็เป็นหมากน้อยอีกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ที่แรกว่ามันสิเบิดบ่เบิดค่ะนี่ค่ะยังเป็นหมากน้อย
อ๋อ
มีดอกมีอย่างต่อขึ้นมาอีกค่ะ
เนาะมันก็ออกมาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ออกมาเรื่อยๆค่ะ
บ่ได้ออกพร้อมกันนะครับนะจะเป็นลูกใหญ่นะครับแล้วก็ลูกน้อยครับ
แม่นค่ะ ค่ะ ขายโลละสิบบาท อันนี้ขายเป็นกิโลค่ะ
เป็นกิโล
กิโลละสิบบาท บางหน่วยก็
อืม
สองโลก็มี <laughs> ยังอ่อนอยู่ค่ะสองสามโลก็ยังอ่อนอยู่
ครับ อืม
อ่ารสชาติของเขาเนาะค่ะมันจะมีความหวานในตัวและที่สำคัญคือ
ครับ
อ่าเวลาเขาประกอบอาหารนะคะบ่บ่ต้องใส่น้ำหลายเพราะว่าในตัวของมันนี่ของหน่วยเขาเนี่ยมันสิมีน้ำอยู่แล้วแล้วก็
อืม ครับ
นุ่มค่ะนุ่ม
อืม
รสชาติหวานแล้วก็เนื้อนุ่มค่ะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับเอื้อยด้านะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับการแนะนำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามแนวพอหลวงนะครับของเฮานะครับ ในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็มีอยู่มีกินมีขายมีใส่นะครับเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
อยู่บ้านเฮาเองครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ